เฮ้ย Funny Man Game Mobile สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมต่อสู้แนว fighting กันนะครับ เกมนั่นก็คือ Soulcalibur ภาค 3 นะครับ ไปแล้วก็ไปกันเลยนะครับ ภาพ title นี่สวยมากเลยนะครับเนาะแต่ถ้าเราไม่อยากดู กดสตาร์ทผ่านเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูสักหน่อยดูสักหน่อย นะกราฟิกถือว่าสวยมากเลยนะ ไม่มีอะไรมากครับเนาะถึงก็มาต่อสู้เลยนะครับซัดกันเลย ไป ตัวละครก็มีให้เลือกมากมายเลยครับเนาะ เล่นสนุกหลายตัวเลยนะครับแต่ที่ผมชอบเล่นประจำก็จะมีอยู่ 2-3 ตัวนะครับ ก็จะมีตัวซามูไรนี่นะมิตซูรุกิ แล้วก็นะครับเนาะ kratos นะครับจาก God of War เอา kratos แล้วกันครับเนาะไปดูกันเลย ว่า kratos จะโหดสักแค่ไหนนะครับ
Only the strongest will be chosen.
เดี๋ยวนิดนึงครับเนาะ เดี๋ยวแนะนำวิธีการตั้งปุ่มคอมโบก่อนนะครับ
One. Fight.
กดย้อนกลับออกมาครับเนาะกดย้อนกลับออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเกมนะครับ ไปที่ควบคุมครับเนาะ แล้วก็ ปรับแต่งปุ่มควบคุมสัมผัสหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับแต่งนะครับเข้ามา ทีนี้ปุ่มพิเศษอยู่ตรงนี้ครับเนาะเห็นไหมครับ ปุ่มปรับแต่ง1กับปุ่มปรับแต่ง2ผมเพิ่มมาเนาะมันสามารถเพิ่มได้หลายปุ่มนะครับ เพิ่มได้ถึง10ปุ่มนะครับ ทีนี้เกิดเราจะใช้นะครับสมมติจะใช้1กับ2ผมก็จะติ๊กไปข้างหน้ามันนะครับเนาะ เห็นไหมครับติ๊ก1กับ2เข้าไป แล้วจะปรับแต่งยังไงนะครับหลังจากติ๊กเสร็จก็ คลิกเข้าไปตรงตัวหนังสือเลยครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ยเราอยากให้มันใช้ปุ่มอะไรก็ ติ๊กอะไรเนาะผมก็จะติ๊กตรง สี่เหลี่ยมแล้วก็กากบาทครับเนาะแล้วก็กดย้อนกลับมา เหมือนกันครับปุ่ม2ก็กดปุ่มปรับแต่ง2เข้าไปเห็นไหมครับ ผมก็ติ๊กไว้ตรงที่สามเหลี่ยมกับ วงกลมนะครับเนาะ แค่นี้เองครับแล้วก็กดย้อนกลับออกมานะครับ ย้อนกลับออกมาแล้วก็ เราจะวางตรงไหนก็มาเลื่อนตรงนี้นะครับ กดค้างไว้แล้วก็เลื่อนไปวางตรงที่เราต้องการที่จะวางได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเล่นเกมกัน ย้อนกลับย้อนกลับดำเนินการต่อครับมา ตั้งตัวหน่อยสิเฮ้ย เรียบร้อยแล้วมั้ง ชิงตกเวทีตายไปซะก่อน
Battle 2. Fight!
นี่ เดี๋ยว เสียบ มันป้องกันได้ไหม เรียบร้อย
Battle 3. Fight!
ใจเย็นสิพวก ไปซะ
You win!
เราจะสู้ไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็เป็นเกมที่สนุกภาพสวยมากนะครับเนาะแต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งแค่นั้นเอง
Those who survive
<laughs> เดี๋ยว
fulfill their destiny.
มาสู้แค่โถดจอมโหดได้ไงวะ ก็เรียกผิดเรียกถูกไม่รู้แค่โถดเคโถดแล้วตอนนี้อ๋อไป โหดอกแรกมาก็โดนซะละ เสียบซะเสียบนี่นะ เสียบอ่ะคงเสียบท่าเดียวพอ ขอเสียบ โดน โอ้ย เดี๋ยว อุ้ยนี่เนี่ยสับไปที ทัว ทัวทัว ทัวกดผิดกดถูกแล้ว
Battle 2. Fight!
ยังไม่รู้กดปุ่มกดถูกกดผิดแล้วตอนนี้เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทัวตายเอาไม่โดนไม่ให้กอดโอ้ย สับ โอ้โห เฮ้ย แพ้อีกละ เดี๋ยวคนละตาคนละตา ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งครับนะแต่ก็อยากจะเล่นนะเอา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย โอ้โหตายแบบไม่ทำอะไรมันเลย
Battle 4. Fight!
นี่มันร้ายเฮ้ย มานี่ จะไปไหน เป็นไงล่ะเกือบแพ้ <laughs> เดี๋ยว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  กดไม่ถูก เฮ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิพวก เดี๋ยวสิพวกเดี๋ยวสิพวก เดี๋ยวสิพวกเป็นไงล่ะเอา มาสู้ไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักเอา
Determination, obsession, hope.
The fiery emotions illuminate the two swords.
สำหรับใครที่ชอบ God of War อยู่แล้วก็ลองมาเล่นกันดูครับนะ
Battle 1.
เกมฟรีเกมฟรีภาพสวย โดนเฉือน เดี๋ยวจังวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าวตกเวทีไปแล้ว
Battle 2. Fight!
เฮ้ย เร็วจังอะน้องเร็วจังเลยเฮ้ย ขอก่อนหน่อยเอา โอ้โห ถ้าไม่ตายเราก็ทำไม่ค่อยเป็นเนาะเอา ก็ทำเป็นอยู่แค่นี้แหละเอา เฮ้ยเมื่อกี้บินเมื่อกี้บินได้เนาะ กดยังไงเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้บินได้เมื่อกี้บินได้ เฮ้ย โอ้เดี๋ยวลองสูตรใหม่ เล่นไปกดสูตรไปเนาะ วะ มาแลกกันคนละหมัดสองหมัดเอา กดเลข2แล้วขึ้นแล้วตามด้วยอีกนี่อีกที ตายละตายละ
Fight!
ตาย
You win!
อีกสักรอบอีกสักรอบนะครับนะ
The heroes finally meet under the Star of Destiny.
苦しみを味わうがいい。こんなところで。
負けてられるか。
Battle 1. Fight!
เดี๋ยวสิเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย ไม่ให้ได้สู้เลยเฮ้ยเอา โอ้โห โอ้ อืม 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 อืมอืมอืม อืม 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 อืมสับ สับ สับ ซ้ำอีกที เดี๋ยวความสะใจ อืมอืม อืม อืม อ่ะ อืมเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เนี่ย โอ้โดนเขาอะเนี่ย อือหือ ว้า <laughs> ไอ้นี่มันร้าย อืม อืมสับอ่ะ สับเมื่อกี้มันโดนท่านี้ตายมันต้องโดนท่านี้อีกครั้งหนึ่ง โอ้ย โอ้ยนิดเดียวเอง พอแล้วกูตายแล้วเฮ้ย <laughs> อืม อืม อือหือ อือหืออ้าวตกเวทีซะงั้น เฮ้ย อ่า อืมอืม อืมต้องเจอสูตรมั่วเดี๋ยว โอ้ โอ้ ต่อเนื่องเลยเฮ้ย อืม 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 เอาชนะแบบงงๆเอาอือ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  อืมมาเสียบก่อนเลย อืม อือหือไอ้นี่ เอาเฮ้ย มาสิเอา มาสิ เฮ้ย อือหือ เฮ้ย
これが神の力。
You win!
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ผมกดโดนอะไรไม่รู้อ่ะ เป็นท่าไม้ตายซะงั้น <laughs> อ้าวชนะแบบงงๆครับเนาะ เมื่อกี้ก็ปล่อยท่าไม้ตายสุดยอดออกมาได้ยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใครได้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยเนาะว่ากดยังไง <laughs> ชนะแบบงงๆ สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนว fighting ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับเนาะ เป็นเกมฟรีที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ส่วนวิธีการโหลดผมก็จะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับเนาะ แล้วก็ ลิงก์ดาวน์โหลดตัวเกมนี้ผมก็จะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับเนาะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Funny Man Game Mobile